สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีครับโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีครับ ช่วงนี้ก็ งานแข้งเยอะมากครับผมเชื่อมพอกย้ายขยายดามหัว ล้วงนะครับ ปาดตัดเว้านะครับวันนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับแกนสตาร์ทหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแตก นะครับผมอ่าที่ประคองแกนคันสตาร์ทนะครับ สตาร์ทปุ๊บงัดแตกนะครับน่าจะผิดจังหวะนะครับผมแบบนี้ส่งมาซ่อมได้นะครับของเดิมมันไม่ค่อยหนาครับมัน เป็นแบบว่า บางๆนะครับผมอันนี้ทำให้ใหม่นะครับเชื่อมให้รอบเลยนะครับลูกค้าบอกว่าให้หนากว่าเก่าครับ นี่ครับผม จัดให้เลยนะครับผมก็มาดูวิธีการทำครับอันนี้ก็เชื่อมพอกมาแล้วนะครับลืมให้ดูตอนเชื่อมพอกนะครับ มาตอน milling เลยนะครับอันนี้ทำให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับว่าแตกแบบเนี้ยส่งมาซ่อมได้นะครับผมที่นี่รับซ่อมทุกอย่างเลยนะครับ ตรงนี้ซ่อมง่ายมากครับผมเพื่อนๆวันเดียวก็เสร็จแล้วนะครับส่งมาของหนูทำให้เลยครับ รีวิวให้ดูด้วยครับ อ่านี้ก็ ปาดให้เสมอหมดเลยนะครับ นี่ สังเกตว่านะครับ ช่วงข้างๆนี้เราจะไม่ออกเลยนะครับเพราะว่าให้มันดามไว้เยอะที่สุดหนาที่สุดนะครับเท่าที่จะหนาได้นะครับเพราะว่า ลูกค้าบอกขอหนาๆเลยรอบนี้นะครับ ไม่อยากผ่าเครื่องบ่อยนะครับผม อ่า เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับผมก็ ทำการนะครับ มีรอยเดิมอยู่ครับเห็นไหมครับ อ่าเราก็วางดอกนะครับแกนมันนะครับ สิบหกมิลนะครับวางดอกเลยครับ ให้พอดีนะครับผมแล้วก็ทำการเฉาะทีเดียวเสร็จเลยนะครับอันนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะหมุนดูก่อนนะครับว่า ใกล้เคียงยังนะครับนี่ครับ ใช้มือนะครับ หมุนนะครับยังไม่เปิดเครื่องนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเฉาะไปไม่ตรงต้องมาเชื่อมข้อกันอีกนะครับ ก็ดูลายดอกทิศทางก่อนนะครับ ก็จะ ช้าสักนิดหนึ่งนะครับผม แต่ชัวร์แน่นอนนะครับ นี่ครับ หมุนให้เป็นวงไว้ นะครับ แล้วก็นะครับวัดเลย ว่าได้สิบหกมิลหรือยังนะครับ ตำแหน่งเดิมไหมนะครับ ก็ได้ใกล้เคียงนะครับผม ใกล้เคียงกับตำแหน่งเดิม นะครับ ทำการนะครับ เฉาะเลยครับทีนี้ อ่ะโอเคครับ ก็ติดอลูมิเนียมด้านล่างนะครับ ตอนนี้นะครับ ได้ความโต สิบห้า สิบห้าจุดห้า เองนะครับผม นี่ครับ ยังไม่ถึง สิบหก นะครับ ก็ ต้องเปลี่ยนดอกก่อนนะครับผม เพราะว่า ดอกนี้นะครับ มันมาไม่เต็ม สิบหก มิลนะครับ มันเป็นดอกกัดหยาบนะครับ อยู่ สิบห้า นิดๆเองนะครับ อันนี้ขนาดว่าผมนะครับ เผื่อความที่ว่าเวลาเจาะไปแล้วมันจะสั่นด้วยอะไรด้วยนะครับ กะว่าจะ สิบหก พอดีนะครับ ก็ยังไม่ได้นะครับผม ได้ สิบห้า มิลกว่านะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนดอกแป๊บหนึ่งครับผม เปลี่ยนดอกเรียบร้อยแล้วครับผม กินแรงครับสั่นครับ อันนี้คือ กดแรงนะครับแล้ว หน้าสัมผัสนะครับมันกินพร้อมกันนะครับมันก็ออกเสียงแบบดังสั่นๆนะครับผม อ่าโอเคครับอันนี้ก็เจาะไปแล้วนะครับดอกสิบหกมิลเต็มนะครับ สิบหกมิลเต็มเลยนะครับ ก็ได้นะครับ ค่าที่เราต้องการแล้วนะครับ สิบหกจุดหนึ่ง เลย นะครับผม เกินมาจุดหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่า คันสตาร์ทมันก็สิบหกเป๊ะนะครับอ่าเวลาถ้าเกิดใช้ไปมันก็สตาร์ทก็มีการเฟิกอยู่แล้วนะครับนิดๆหน่อยๆครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับงานซ่อมก็หลักร้อยนะครับแบบนี้นะครับ กันเองครับผมสนใจก็ส่งมาได้ครับผมสวัสดีครับ